ถึงเสื้อกูสิอีหน้าหี
น้องกลับไปน้องอาจจะโดนน้ำไหลก็ได้นะ
เย็นจังเลยอ่ะ อย่าอย่าถอดเกิบแหมเกิบมันนักอ่ะ
แหม
เอาพอได้เผลอลูก
ถอดเกิบเต็มกับมีแล้วกู
เออถึงยิ่งนอนเลย
<laughs>
แค่เนาะ
แค่น้อยบันนี้ชู
แข่มากไอ้เฮ็ดเป็นแข่ตับกับตัว
โอ้มีคนผลัก มีคนผลัก แค่ตับ
เอาแข่มากเฮาก็เฮ็ดเป็นแข่น้อยผ่านมันตัว
กูเสียจังไรแทน
เกตหาน้องแหลมใส่มัน
อย่ากินน้ำนะลูกนะ
โอ้ยหมา
เอ๊ะดีๆเชิงนะเอ๊ะดีๆ
แกว่าตรงนั้นมันลึก
อืมอืม
มันเคยมาหาอันนึง
หนูไม่กินน้ำนะลูก
แถวนี้แหละ นิ่งๆอ่ะนิ่งๆมันน่ากลัวมึง
หาอะไร
โอ้หมาก็ลอยน้ำเหมือนกันนะ
มันก็ฉี่ดิ
กูปวดเยี่ยว
ฉี่เลย
ฉี่เหรอ กูไม่กล้าฉี่
ไงเลย
โคตรโหลด แล้วกูสีเหี่ยวเหรอดิ กูไม่เยี่ยวกูไม่กล้าเยี่ยว
ฉี่เลยเพราะว่าเพราะว่าน้ำมันจะพัดมาฝั่งนู้นน้ำมันไม่ได้พัดมาฝั่ง
เพราะ
ไม่ไปน้ำเขื่อนก็ปลาน้ำห้วย <laughs> อยู่น้ำห้วยนี่แหละครับ
ไปเหรอดิ
อายุขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเดี๋ยวโหลงไปคากไหล โอ้เปียกเลย
ทำไมน้ำมันเป็นสีเขียวได้
<laughs>
มันความซุ่มสิงกระโปงนั่นเด้ ซุ่มสิงกระโปง ลอยด้วย
อ้าว
รู้สึกว่ามัน
เกือเข้าให้ถือค่ะทุกคน
ขาคนขาวก็อย่างนี้แหละ
หยุดหยุดอย่าเอาน้ำปลาลูก
อุ้ย มันจะมาด้วย
เอาลุกขึ้นลุกขึ้นไปหาที่ลูก
เออหน้า
แกเอาขึ้นมาดิ โอ้ยอย่าดมเลย
อ่ะเอออย่าดมคอย
เป็นแผลแล้วที่ ที่เป็นแผล
หอมเหมือนเดิมปากแดงดำ
โอ้ย
ไอแดงปากนี่คืออะไรแคปเป็น
คนละสีเลย ที่เป็น
นี่ แคปเป็นอยู่นี่
เฮ้ยที่เดียวกันเลยว่ะที่เดียวกันเลยว่ะ
อันนี้ถือน้ำมากัดเจอไปหาหมอดิปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เออแต่ปล่อยลูก
เฮ้ยตัวนี้แม่งเป็นร่องเว้ยนั่งได้
มาหันมา
ไม่ได้เหรอ
อุ้ยลองเลยเหมือนใจกัน
โอ้ยมันไม่ได้มัน
คืออีแค่อ่ะเกือบเกือบเกือบ
แก้วมันผมออกก่อน
ก็เหมือนน้ำเขื่อนนั่นแหละลูก
เยอะเลยฝากกิ๊บหน่อย
เขื่อนทิพย์
ก็เหมือนไปดู ก็เหมือนไปดูไปลำ
เขื่อนทิพย์
เขื่อนนั่นแหละ
เรามาลอยเริ่มจากตรงนี้ไหมยาย
ไม่
ตรงนั้นอะไรอ่ะ ฮะตรงนั้นอะไร
เฮ้ยขึ้นขึ้นไป
อะไร โอ้ตรงนี้น้ำโคตรแรง
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
คนมาเหลวแท้
นะ
กบกบกบ พ่อจะว่าปั่นดินน้ำมัน
เว้ย ว้า
โอ้ยปั่น
โอ้ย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 คือลงไปเลิกแต่โว้ย
โคตรแรงเลย
โอ้ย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 
มาปั้นดินน้ำมัน
โอ้ยโอ้ยไม่กลัวอะไรเลยเว้ย ลุกขึ้นลุกลุกขึ้นลุกขึ้น โอ้
บนฟอร์ม
กบอบอบ ไหน ไหน
บันไม่ได้มันเหมือนมัน
จริงเหรอ ไหน
อุ้ยอย่ามันลงไปใต้น้ำแล้ว
ตรงนี้ปั่นได้พี่เพชร มันจะปั่นได้วะ
โอ้ยเขี่ยหมา
มาแล้วมาทำตัวหน่อย
เอาลอยก็ลอยไปวะลงไหม
บ้างยังนี่ กางเกงขาดเด้อ ว้ายไม่ผ้าหัก ไม่ผ้าหัก โอ้
น้องจ๋ายทำดีๆสิลูก
เออมันต้องใช้แขนเนาะถึงจะไป
มันต้องใช้แขนดันไปด้วยอะ
ไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นก็เอาหัวไว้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 จริงไว้
อุ้ยอุ้ยลอยจริงลอยจริงไว้เจอดินน้ำมันเจอดินน้ำมันเจออุ้ยมาทำมึงกูจับเบิ้ง
อุ้ยตรงอุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ตรงนี้แรงจริงตรงนี้แรงจริง
จริงเลยวะ เออ
น้องจ๋ายอย่าลงไปตรงโน้นลูกขึ้นมาอยู่ที่
เฮ้ยถ่ายอยู่แขนจะมาทำอีนี่
มาบ้างน้ำใสๆดิลูกจ๋าย
โอ้ยเดมันก็แม่
มาที่น้ำใสๆหน่อยลูก
มันเป็น โอ้ยกางเกงขาดกางเกงลูกกา กางเกงลูกกา
กูอยากตรวจก่อนพอแล้วเข้าเหรอต้อง
มันลอย
ป้ากูส่งไปแล้ว
เดี๋ยวเบิ้งส่งข่อยก่อน